ย่งพี่เอ็มไปจากอาร์ม
พี่เป็นของหลายคนมากเลยอะไม่ได้นะนนเนี่ยขอโทษ
ทำไม
ขอโทษทำไมเมื่อใจเธอนั้นไม่รู้สึกผิด <laughs> นี่มือ แปะด้วย ขอค่ะแม่ เขาดมเลยค่ะ เต็มเต็มสีแดงจะเป็นคนที่ดี
งงมากเลยอ่ะไออาร์มมันแรงมาก
พอลอมดุง
เนี่ย นวลเนียงงใช่นวลเนียงงอาร์มเนียเขาบอกอาร์มเนียเฮ้ย
ใช่อาเมียได้นะ
อาร์มเนียได้นะ
ได้นะ ไม่ว่างจร
จริงจริงิ
งๆฮะลือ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 ว่ามีคนอื่น
อะไร อะไร
ต่อสายตา
เนี่ยถึงขั้นร้องเพลง
ก็มีแต่ดูตาดูดู
อาร์มเลือดพ่อ
ดู
พอเหอะ
หายกัน
พอบอกเคมีเข้ากันมากแต่นี่คิดว่า
ไปเลย หรือ
พักพักพักดีกว่า พักพักพักไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะลุกลุกนะโอเคโอเค กูไปดีกว่า ไปครับ
แต่แต่เข้ากันได้จริงเพราะว่าเราเราตั้งแต่วันแรกที่เจอกันตอนวัน
จะเข้าเข้ากันได้ อ่ะเราเราเริ่มเราเริ่มเลยเหรอ
โอ้ยไม่ใช่พูดดังโอ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ย นี่เราต้องหัดเจ้าชู้หน่อยคุณเอมเขาไม่เล่นด้วยแล้ว
ว้าว
สี่วันนี้
ว้าวสิ
เอมเขาไม่เล่นด้วยที่แม่กำลังหาคู่ให้หนูอยู่ถ้าหนูเนียแม่โอเค
ไม่หนูเล่าพี่เอ็มเดี๋ยว เอาแล้วแล้ว